สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ตัวละครที่นั่งเฝ้าศพชื่ออยู่กับตำรวจแล้ว ไม่ต้องห่วงคุณได้ไปต่อ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ตาจุดๆๆเป็นคนเฝ้าศพโน่นมาลึกกึกกึยมาล้องก้องแก๊งงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอตาเฝ้าศพอย่าเพิ่งตายก่อนเด้อที่เด็ดเลยทีนี้เฝ้าตาให้ด้วยตำรวจ ใช่คนเดียวกับที่พี่คิดไหมนะ แล้วทำไมพี่หนวดถึงไม่จับพวกมันสักที พี่หนวดรอดูอาการโควิด เพราะหนุมานไม่ได้มีตัวเดียว คนร้ายก็เช่นกัน รอเวลาโควิดหาย เวลาผ่านมาเป็นปี แม่งป่านนี้แยกย้ายคนละทิศคนละทางแล้วมั้ง แถมไอ้ตัวเควียมีความสุขใช้ตังค์เหมือนเสกได้ พูดแล้วงึดงึดมีคนเคยบอกไว้นานแล้วว่า ชื่อสอเสือ ไม่รู้ว่าสอเสือไหน ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะ เพราะมีเส้นขนตกอยู่ สาธุขอให้มันโดน คดีนี้มีผู้ร้าย4 คน ชาย3หญิง1คนที่นั่งเฝ้าศพคือคนที่คอยเบี่ยงประเด็น ว่าน้องเดินขึ้นเขาเองได้ใช่ไหม เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณวีระหลงสมบุญกันต่อนะคะ คุณวีระหลงสมบุญได้มีการเขียนบทความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า รู้สึกเป็นที่รัก ยูทูบเบอร์ค่อยๆหนีลุงพล ชายหนุ่มทำสวนยาง และรับจ้างทำงานทั่วไป รวมทั้งขับรถรับจ้าง ชีวิตพลิกผันสุดโต่ง ถูกแม่เด็กชี้ตรงๆว่าอุ้มลูกเธอไปตาย เหมือนกระสุนล้านนัดสาดใส่ลุงพล แม่เด็กอ้างว่าตำรวจให้พูด ซึ่งเสนอข่าวโดยนายพุทธ ไผ่จึงแยกกอทันที การพุ่งเป้าตรงทำให้คนไม่เชื่อ หันมาช่วยลุงป้า เกิด FC และยูทูบเบอร์มากมาย ชายหนุ่มที่ไม่มีใครรู้จัก กระโดดขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง ลุงพลดังทั้งในและต่างประเทศ ครบปี และคงดังอีกยาวนาน คดีถูกยึดที่ทำกิน3คดีทำให้ป่าไม้กับตำรวจหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ ผมโพสต์กันไว้ทุกช่องหลายโพสต์ จนการตั้งข้อหาลุงยากมาก จะตั้งข้อหาอะไรดียูทูบเบอร์และ FC มีน้ำใจ น่าชมเชย มาบ้านลุงและพักใกล้บ้านลุง สั้นยาวต่างกันไป น้ำใจนี้ต้องจำไว้ยูทูบเบอร์มากมายจากบ้านมาพักอยู่หลายเดือน ค่าใช้จ่ายเกิน10,000 บาทต่อเดือน การมีรายได้ก็สมควรแล้ว ส่วนยูทูบเบอร์ปลอมข่าว ขายข่าวให้คน หาเรื่องจะไม่ขอกล่าว ระยะนี้โควิดกระจายทุกแห่งทำให้กิจกรรมที่ลานพญานาคกกอกหยุดนิ่ง ไม่มีรายได้ยูทูบเบอร์จึงต้องลดค่าใช้จ่ายกลับบ้าน ไปดูแลพ่อแม่ สามี ลูกเมีย โควิดกระทบทั่วทุกคน FC ไม่มีเงินเติมเน็ต ต้องเก็บเงินไว้กิน เห็นได้จาก YouTube มีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน แต่คนดูหลักร้อย หรือแค่พันคน YouTube และ FC ไม่ได้ลดลงทิ้งลุงจนหมด เหมือนที่บางคนพูด แต่จะเพิ่มมากกว่าเดิม เมื่อการยึดของป่าไม้จบลง คนมากมายจะมาชมพญานาคอีกยาวนาน ลุงป้าแค่ขายกระเป๋า เสื้อผ้า ของที่ระลึกก็รวยทุกวันแล้ว ไม่ต้องทำงานเหนื่อย ซื้อรถไถมาแย่งงานเพื่อนบ้าน ให้พวกเขาขมินเอา สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ส่วนทางด้านของคุณยาย่าชาแนลนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์ฝั่งของลุงพล ที่ได้เกิดการทะเลาะกับป้าจำลอง วันนี้นั้นหลังจากที่โดนกดดันจากทางฝั่งยูทูบเบอร์ของลุงพลนั้น ที่ได้มีการออกมาด่าทอ บ้างก็ว่าอีแก่ อีแก่เลือกฝั่งย้ายฝั่ง และวันนี้นั้น คุณยาย่าก็ได้ออกมาเลือกฝั่งแล้วนะคะ โดยได้มีการบอกว่ายังไม่ได้โทรหาลุงเพราะไม่มีเบอร์ลุง ให้เพื่อนหนูนาขอเบอร์ลุงอยู่ เลยลงที่ชุมชนก่อน ยาย่าต้องขอโทษลุงป้าด้วยนะคะ ที่มาไม่ได้ลา ต้องขอโทษอย่างมากค่ะ และอยากจะบอกลุงว่า ยาย่าไม่เคยด่าลุงป้าค่ะ ยังอยู่กับลุงป้าเสมอ ขอบคุณค่ะ และยังฝากบอกช่องบอใบไม้ต่อเต่าสตูดิโอนะคะที่ได้เปลี่ยน Gmail ของยายาจนมีปัญหากับการสร้างรายได้ จิตใจต่ำเกินไปไหม เคยมาขอโทษไหม ตอนนี้ Gmail นั้นรอไปกรุงเทพมหานคร จะไปขอเช็คว่าเป็นของใคร ขอบคุณน้องกัปตันและน้องโกไลหรือน้องก้าวที่แก้ให้นะคะ ขอเคลียร์สุดท้ายที่อยู่ในใจ ส่วนทางด้านของทนายสมเกียรติก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เหนื่อยงานช่วยคนจน คนเดือดร้อนเมื่อวาน นอนยาว ถึงวันนี้ 8 นาฬิกา ชีวิตแบบนี้ใครอยากเป็นอย่างผมบ้าง การทำงานทำความดีตามศีลธรรมและกฎหมาย มีคนรักชื่นชม แต่ก็มีคนเกลียด คนชัง มันคือเรื่องธรรมดา ใช่ไหมครับ สรุปไอ้คนที่มีความรู้ มีความเก่ง มีความรวยกว่าคนอื่น คุณจะต้องถูกเสมอ ชนะเสมอ หรือไง กฎแห่งกรรมเที่ยงตรงเสมอ แน่จริงเอาชนะ กฎแห่งกรรมให้ได้ละกัน